สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการโคลนนิ่งโทรศัพท์นะครับ โคลนโทรศัพท์จากเครื่องหนึ่งสู่เครื่องหนึ่ง ถ้าเพื่อนคนไหนซื้อโทรศัพท์มาใหม่นะครับ สามารถโอนย้ายข้อมูลได้โดยง่ายนะครับ ตัวนี้เป็น Oppo ทั้งสองเครื่องเลยนะครับ เป็น Oppo เครื่องเก่าจะเป็น Oppo อาร์ ไนน์ เอส Plus นะครับ ส่วนเครื่องใหม่จะเป็น Oppo Reno ทู เอฟ นะครับ วิธีการนะครับ ก็เข้ามาที่แอปโคลนโทรศัพท์นะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในเครื่องมากับเครื่องอยู่แล้วนะครับ ของ Oppo โคลนโทรศัพท์เข้าแอปนี้นะครับ ส่วนเครื่องใหม่ก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ โคลนโทรศัพท์ ทีนี้ แอปก็จะให้เลือกว่าตัวไหนเป็นเครื่องเก่าเครื่องใหม่นะครับ ตัวนี้เครื่องเก่าก็เลือกเป็นเครื่องเก่าไป ตัวนี้เครื่องใหม่นะครับ ให้เลือกประเภทของเครื่องเก่า ก็เครื่องเก่าของเราเป็น Oppo เช่นเดียวกัน เลือกได้ Android รุ่นอื่นก็ได้ของ iPhone ก็ได้นะครับ ตัวนี้เราเลือกเป็น Oppo เช่นเดียวกัน ก็เอาเครื่องเก่ามานำนำมาสแกน อ่าเรียบร้อยนะครับ อ๋อกำลังเชื่อมต่อ ครับ สามารถ โอนย้ายรายชื่อนะครับ ข้อความประวัติการโทร แล้วก็พวกรูปภาพวิดีโอเพลง ระบบการตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ โอเค แล้วก็แอปพลิเคชันอะไรก็สามารถโอนได้นะครับ หรือว่าเราจะเลือกตั้งค่าเอง เลือกเอง เลือกบางอย่างบางส่วนก็ได้นะครับ ผมเลือกบางส่วน ผมเอาพวกรูปวิดีโอเพลงออกแล้วกันนะครับ เนื่องจากผมจุเยอะ เดี๋ยวค่อยไปลงในคอมพิวเตอร์ทีหลังนะ โอเคครับ โอเค เมื่อเราเลือกได้ ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็เริ่มการโคลน โอเค รอประมาณเจ็ดนาที ครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่งเสร็จแล้วลองใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่ได้เลย ดู ดูซิว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็จะมีรายชื่อข้อความข้อมูลการโทรเอกสารตั้งค่าแล้วก็แอปพลิเคชันนะครับ มาทั้งหมดลองเช็คดีว่า ตัวนี้รอรอสักครู่นะครับ ตัวนี้ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อ่าแอปมาหมดครับ พวกเกมพวกอะไรนี้ก็มา โอเค ร้อยกว่ารายชื่อมาครบครับ แอปธนาคาร แอปธนาคารอาจจะต้องยืนยันตัวตนใหม่อีกครั้งนะครับ โอเค ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ